ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 7 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอเอาเรื่องยังไงอัปราบัตเผยมี 3 ตำนานกองกลางผีเป็นไอดอลนะ โดยกันที่ทางโซฟิจานอัปราบัตนะฮะกองกลางป้ายแดงของแมนยูเปิดเผยนะว่าพอลสโครอยคีนและก็เดวิดเบคแฮมนั้นเป็นผู้เล่นผีแดงที่เขาชื่นชมตั้งแต่เด็กแล้วหลังย้ายมาอยู่กับทางยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกแบบยืมตัวโดยทางแมนยูจ่ายเงินไปให้กับทางฟิออเรนติน่า 8 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้ากองกลางทีมชาติโมร็อกโกมาแบบยืมตัวทั้งฤดูกาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยแมนยูนั้นเซ็นสัญญากับทางอับราบัตในวันเส้นตายพอดิบพอดีโดยมีออปชั่นสามารถจะย้ายแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยค่าตัวอยู่ที่ 21 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกที่สโมสรอับราบัตเปิดเผยว่าเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากมิดฟิลด์ทั้ง 3 คนของแมนยูโดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าทางแมนยูนั้นมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและกองกลางอายุน้อยมากมายตามทั่วไปแล้วผมมองไปยังกองกลางจากทางพอลสโครอยคีนและก็เดวิดเบคแฮมมากกว่านะแต่ก็ยังมีผู้เล่นยิ่งใหญ่อีกมากมายอย่างทางแกรี่เนวิล ริโอเฟอร์ดินานด์และก็บรุยซาฮาเวนโรนี่จากทางคริสเตียโนโรนัลโด และก็ได้ผมสามารถใช้เวลาอีกชั่วโมงหนึ่งเพื่อพูดชื่อเขาได้อีกมากมายเลยนะโดยอัปราบัตนี้เปิดเผยนะว่าทางดอดินพี่ชายของเขาก็บอกให้เขาย้ายไปพรีเมียร์ลีกซึ่งเขาเรียกได้ว่าเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในขณะนี้ซึ่งดอดินเองก็เคยมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแล้วเช่นเดียวกันโดยเล่นกับทางวัตฟอร์ดในช่วงระหว่างปี 2016 ถึง 2018 ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรอัปราบัตปากหวานซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีเลิกเงียบแล้วรับลูกข้อกล่าวหาแอนโทนีในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแมนยูออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังเงียบมาสักพักหนึ่งนะฮะจากข้อกล่าวหาเรื่องการทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวของแอนโทนีโดยปีกรายนี้กำลังถูกสอบสวนโดยตำรวจนะโดยปีกวัย 23 ปีรายนี้ถูก drop จากทีมชาติบราซิลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ทางเมสันกรีนวูดออกจากทางแมนยูไปร่วมทีมเคตาเฟ่แบบยืมตัวหลังจากที่การสอบสวนของสโมสรกินเวลามากกว่า 6 เดือนซึ่งแอนโทนีปฏิเสธคำกล่าวอ้างของอดีตแฟนสาวของเขาอย่างทางคาราเบียลคาบารินว่าเขาทำร้ายร่างกายเธอตั้งท้องขณะตั้งท้องทำเต้านมเทียมของเธอเสียหายเฉือนนิ้วของเธอด้วยกระจกและขู่ว่าจะโยนเธอออกจากทางรถที่วิ่งด้วยความเร็วซึ่งแมนยูก็ออกมาแถลงข่าวเพื่อยืนยันว่าสโมสรทราบถึงข้อกล่าวหาของดาวเตะวัย3 ปีรายนี้แล้วซึ่งแมนยูก็รับทราบข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับทางแอนโทนีและรับรู้ว่าตำรวจนั้นกำลังดำเนินการสอบสวนสโมสรออกแถลงการในขณะนี้ ระหว่างที่รอข้อมูลเพิ่มเติมสโมสรจะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆฐานะสโมสรเรากำลังดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังโดยคำนึงถึงผลกระทบของข้อกล่าวหาเหล่านี้และก็รายงานที่ตามมาซึ่งจะมีผลต่อผู้ถูกกระทำจากการละเมิดในขณะนี้โดยสำหรับทางแอนโทนีแล้วจะยังคงเล่นให้กับสโมสรต่อไปโดยแถลงการของผีแดงนั้นไม่ได้กล่าวถึงการลงโทษพักแข้งของนักเตะในครั้งนี้แต่อย่างใดนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันครับ 5 คู่เด็ดนักเตะปะทะกับทางกุนซือบาดหมางผ่านสื่อเลยทีเดียวนะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะฮะที่เห็นเอริกเทนฮากเจดอนซานโชออกมาสับกันแหลกผ่านทางสื่อสาธารณะหลังจบแมตช์ที่ทางแมนยูแพ้อาร์เซนอลไป 1-3 ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยประเด็นดังกล่าวนี้เริ่มต้นจากการที่เทนฮากให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังเกมลีกที่แพ้อาร์เซนอลเป็น 1-3 ว่าสาเหตุที่ตัดชื่อซานโชออกจากทางทีมในแมตช์บุกถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเนื่องจากนักเตะซ้อมไม่ดีขณะที่คู่กรณีตอบโต้ทันทีผ่านแพลตฟอร์มอินสตาแกรมว่าเรื่องทุกอย่างนั้นไม่เป็นความจริงและตนเองก็กลายเป็นแพะรับบาปความขัดแย้งระหว่างกุนซือกับนักเตะเป็นเรื่องที่ปกติในวงการฟุตบอลแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีการเคลียร์กันภายในสโมสรไม่ได้ออกมาแฉในขณะที่ให้สัมภาษณ์หรือได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในครั้งนี้แต่อย่างใดนะ อย่างไรก็ตามซานโชกับเทนฮากที่ลอกกันผ่านสื่อนั้นไม่ใช่คู่แรกที่เกิดขึ้นในวงการลูกหนังก่อนหน้านี้ก็มีอีกหลายคู่แต่งานนี้ก็ขอยกมาแค่5คู่ทีเด็ดที่แฟนบอลจำได้ไม่วันลืมจนถึงปัจจุบันนี้เริ่มไปที่1กันก่อนก็แล้วกันชลาตันอิบราฮิโมวิชปะทะกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาชลาตันเนี่ยประกาศตัวอย่างชัดเจนแล้วนะว่าเป็นศัตรูกับทางเป๊ปชนิดที่ไม่เผาผีกันเด็ดขาดหลังจากที่ทั้งสองคนมีประสบการณ์ไม่ดีสมัยร่วมงานกันตอนที่อยู่เจ้าบุญชุ่มบาร์เซโลนาเมื่อปี 2009 ตำนานดาวยิงทีมชาติสวีเดนไม่สามารถจะงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยกับบาร์เซโลนาโดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลนะว่าเป็นแบบนั้นเพราะกราดิโอลาเนี่ยจะไปเล่นผิดตำแหน่งและที่ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นลงก็คือเขาโดนจับเป็นตัวสำรองและไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นมากมายนักก่อนจะถูกส่งไปให้กับทางเอซีมิลานหลังค้าแข้งในถิ่นคัมนูเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเมื่อคุณซื้อผมมามันก็เหมือนกับคุณซื้อรถเฟอร์รารี่ถ้าคุณขับเฟอร์รารี่คุณต้องเติมน้ำมันระดับพรีเมียมให้เต็มถังคุณต้องเหยียบให้เต็มที่บนถนนมอเตอร์เวย์ส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอลาหรอเติมน้ำมันดีเซลและขับไปตามถนนชนบทถ้าทำแบบนั้นเขาควรซื้อรถเฟียสนะ จะมาข้อที่2ก็จะเป็นรอยคีนกับทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันโดยคีโน่กับป๋าเนี่ยถือว่าเป็น2ตำนานคู่บารมีสมัยที่แมนยูนั้นครองความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงที่ปลายยุค 90 และก็ช่วงต้นยุค 2000 แต่น่าเสียดายทั้งสองคนจบแบบไม่สวยตำนานกับทีมผีแดงเนี่ยได้รับการเชิดชูนะว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของสโมสรที่ช่วยทีมกวาดแชมป์เป็นว่าเล่นทั้งในนอกและก็นอกราชอาณาจักรแต่ด้วยบุคลิกที่ดุดันและเป็นคนที่จริงจังกับการแข่งขันทำให้บางครั้งเจ้าตัวอารมณ์พลุ่งพล่านจนเผลอพูดจาไม่เหมาะสมผ่านสื่อออนไลน์โดยเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือรอยคีนวิจารณ์เพื่อนร่วมสังกัดขณะที่ให้สัมภาษณ์กับ MUTV สื่อหลักของแมนยู หลังแมตช์ที่แพ้มิดเดิลสโบไป 1-4 โดยตอนนั้นเซอร์เฟอร์กี้เองได้เรียกประชุมลูกทีมและก็ให้ทุกคนดูเทปที่คีโน่วิจารณ์พวกเขาแถมทั้งคู่เกือบจะฟาดปากกันและก็จากนั้นคีนก็โดนเฉดหัวออกจากสโมสรทันที จะมาคนที่ 3 อันโตนิโอ คอนเต้กับทางคู่ของเจโก้ คอสตาโดยคู่ชาววงการลูกหนังที่โลกจดจำไม่วันลืมก็คือคอนเต้กับทางเจโก้ คอสตาทั้งสองเคยเป็นคู่รักที่หวานหอมหวานแหววจูบปากกันมาแล้วตอนที่ช่วยเชลซีผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2016 จริงๆแล้วพวกความสัมพันธ์ของคอนเต้กับคอสตาถือว่าสวยงามเป็นอย่างมากนะในช่วงซีซั่นแห่งความสำเร็จกับทางสิงโตนุ่นครามเชลซีแต่หลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างก็กลับแย่ลงจากคนที่เคยรักกันกลายเป็นสภาพคนที่เกลียดชังกันชนิดที่ชาตินี้ไม่ได้เจอกันอีกเลยก็ดีจุดแตกหักของทั้งคู่นั้นเริ่มมาจากการที่คอนเต้ส่งข้อความ SMS ไปให้กับทางคอสตาโดยระบุว่าให้เขาหาทีมใหม่เพราะว่าไม่อยู่ในแผนการนำทีมอีกต่อไปหลังจากนั้นนักเตะก็เก็บเสื้อผ้ากลับบราซิลพร้อมประกาศตัวว่าต้องการจะย้ายออกจากทางทีมเมื่อแม้ว่าไม่นานจะกลับมาสโมสรแต่ก็ต้องยอมนะฮะเพียงลำพังก่อนที่สุดท้ายจะย้ายไปเล่นกับทางแอตเลติโกมาดริดสมใจอยากนะ ต่อมาคู่ที่ 4 จะเป็นอดัม รายิสกับทางเดริโอ บรอสซี่โดยประเด็นเช้าที่ไม่ใช่แค่การสาดน้ำลายผ่านสื่อแต่ว่าเป็นการสาวหมัดต่อหน้ากล้องที่กำลังถ่ายทอดสดกันซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับทางคาราดิโอ บรอสซี่กุนซือฟิออริเจน่าในขณะนั้นกับทางอเดม ลายิสลูกทีมของเขาเหตุการณ์ในตอนนั้นเกิดขึ้นเมื่อทางรายิสเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมกับทางกันโชเซเรีย และก็แสดงอาการไม่พอใจด้วยการพูดแพร่มไม่หยุดปากแถมยังทำหน้าประชดประชันจะทำให้รอสซี่เนี่ยเกิดตะบะแตกและไม่สามารถบริหารอารมณ์ได้เลยและจัดการสาวหมัดใส่ปากนักเตะแบบลืมอายุทันทีผลจากการกระทำแบบไม่ยั้งคิดของรอสซี่นั้นทำให้เขาต้องรับบทเรียนอย่างสาสมนั่นก็คือโดนแบนเป็นเวลา 3 เดือนก่อนที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งในเวลาต่อไปขณะที่รายิชถูกทางต้นสังกัดห้ามลงสนามในเกมลีกเมืองมักกะโรนีพร้อมปรับเงินจากนั้นเขาก็โดนขายทิ้งทันที คนคู่สุดท้ายก็จะเป็นคู่ของโชเซ่ มูรินโญ่และลุคชอโดยถ้าพูดถึงตัวตึงของกุนซือฝีปากในวงการลูกหนังคงหนีไม่พ้นโชเซ่ มูรินโญ่เนื่องจากพฤติกรรมที่เจ้าตัวทำนั้นมักจะออกจาพูดจาผ่านสื่อหลายครั้งหลายหนมันก็กระแทกใจทั้งนักเตะและก็คู่แข่งโค้ชและบางครั้งลามไปถึงผู้ตัดสินก็มีหนึ่งในประเด็นที่เฮียมูได้สร้างเอาไว้ในการจ้วกลูกทีมผ่านสื่อออนไลน์นั้นก็คือที่เขาวิจารณ์ลุคชอสมัยที่ยังนั่งเก้าอี้นายใหญ่ แมนเชสเตอร์โดยตอนนั้นทำเอาแบ็กซ้ายชาวอังกฤษแทบจะหมดอนาคตกับทางทัพผีแดงเลยทีเดียวโดยมูรินโญ่นั้นวิจารณ์ซอแบบเจ็บจี๊ดนะฮะว่าจะไม่เข้าใจเกมและคิดอะไรเองไม่เป็นเขาต้องเปลี่ยนมาเล่นฟุตบอลด้วยการใช้สมองเราต้องการคุณสมบัติทางร่างกายและก็เทคนิคที่ยอดเยี่ยมของเขาแต่เขาไม่สามารถจะเล่นได้ทันสมองของผมแบบต่อเนื่องในขณะนี้ ขณะที่บรุกชอก็สวนคืนมูรินโญ่ว่าเขาพูดถึงผมไม่หยุดเลยผมไม่รู้ว่ามันน่าแปลกจริงๆไหมเพื่อนร่วมทีมบอกว่าเขามีปัญหาอะไรนักหนาเขาควรสงบสติอารมณ์และก็เลิกกังวลใจเรื่องของผมสักทีนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวดูสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ